เป็นการปิดท้ายที่ประทับใจมากทั้งเพลงทั้ง MV เป็นการเสนอช่วงเวลาระหว่างตั้งแต่วัยรุ่นที่กำลังจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เรื่องราวของ MV น่าจะลำดับที่เหตุการณ์ของ V ใน I Need You พลั้งมือไปทำร้ายชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งทุกคนมาหา V และตรงนี้ก็จะเริ่มเล่าเรื่องความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆพี่จินก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องจากเด็กๆกลุ่มนี้ไปแล้วก็มีจองกุกโผล่มารับรู้ว่าพี่จินจะต้องจากไปแล้วนะพี่จินจะไปแล้วใช่ไหมไม่ต้องห่วงทางนี้นะเดี๋ยวจองกุกจะดูแลให้เองจองกุกเป็นคนเดียวที่รับรู้เรื่องนี้แล้วพอหลังจากนั้นพี่จินก็หายไปเลย หลังจากพี่จินหายไปเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนัมจุนกับวีก็ยังใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆเราคิดว่าเขาอาจจะรู้แล้วแหละว่าพี่จินจากไปก็เลยใช้ชีวิตเละเทะขึ้นเรื่อยๆจากใน MV เพลง Run วีโดนตำรวจจับไปเรียบร้อยน่าจะเป็นจากข้อหาเดิมแล้วก็ไปชดใช้ความผิดในคุกเสร็จแล้วนำจุนเนี่ยด้วยความที่ช่วยเหลือวีอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมพอโดนจับไปก็ไม่รู้จะทำยังไงอาจจะรู้สึกเคว้งคว้างแล้วเหตุการณ์ที่พี่จินจากไปแล้วในกลุ่มทุกคนแตกกระจายไปหมดนำจุนก็เลยไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันผันชีวิตกลายเป็นเด็กปั๊มซะงั้นซึ่งส่วนตัวคิดว่าการที่นำจุนไปอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ในตัวของ prologue ที่ช่วงหนึ่งที่ไปแวะปั๊มน้ำมันนำจุนก็เลยน่าจะไปอยู่ในปั๊มน้ำมันเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เคยไปและอาจจะเป็นที่ที่พี่จินเคยไปบ่อยๆก็ได้นำจุนก็เลยไปรออยู่ที่ปั๊มน้ำมันเผื่อว่าพี่จินจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาที่เรื่องของ 2J J-Hope จีมินสองคนนี้พอรับรู้ว่าพี่จินจากไปแล้วก็มีปฏิกิริยาคือทั้งสองคนพยายามที่จะฆ่าตัวตายแต่พอรู้ว่าคนหนึ่งจะฆ่าตัวตายก็มีอีกคนมาคอยช่วยชีวิตไว้อย่างที่ได้ดูใน MV I Need You จะเห็นว่าจีมินพยายามฆ่าตัวตายในอ่างน้ำเจโฮปจะเป็นคนช่วยโดยมีหลักฐานในตัวของ prologue โดยเป็นฉากที่เจโฮปเอาผ้ามาห่มให้ตรงนั้นน่าจะสื่อความหมายว่าเจโฮปให้ความอบอุ่นกับจีมินเพราะว่าจีมินอยู่ในน้ำหนาวก็ต้องให้ความอบอุ่นก็คือพาขึ้นมาช่วยเหลือทำให้จีมินไม่ตายส่วนเจโฮปที่ฆ่าตัวตายโดยการกินยาจน overdose การตายของเจโฮปก็คือการหลับใช่ไหมล่ะในตัว prologue เช่นเดียวกันจีมินก็เป็นคนที่ปลุกเจโฮปเวลาเจโฮปหลับไม่ได้เป็นแค่ตัว prologue นะใน MV Run ก็ด้วยความสัมพันธ์ของ 2J ก็ไว้เท่านี้จองกุกกับยุนกิใช้ชีวิตเมามายเละเทะกันเลยทีเดียวโดยที่มีจองกุกยังคอยดูแลพี่อยู่ยุนกิก็ไม่ฟังจนกระทั่งวันหนึ่งตัดสินใจฆ่าตัวตายเผาห้องจาก MV I Need You แต่คนที่ช่วยเหลือยุนกิเนี่ยก็จองกุกนี่แหละครับอิงจากช็อตจองกุกเป่าไฟแช็กของยุนกินั้นใน prologue ก็ในส่วนของจองกุก I Need You ที่ถูกคนปริศนาทำร้ายแล้วก็มีรถพุ่งเข้ามาหาคิดว่าจองกุกคงจะไม่ตายเพราะว่ายุนกิน่าจะคอยช่วยเหลืออยู่ยอมรับตรงๆว่าอันนี้ไม่มีหลักฐานว่ามีใครช่วยจองกุกไหมจบ part ตรงที่เป็นช่วงเวลาเลวร้ายของวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปแล้วก็มาสู่จุดสุดท้ายนะครับผม Epilogue Young Forever MV ตัว Young Forever สื่อถึงในกรงเขาน่าจะเปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์ว่าการที่ทุกๆคนยังติดอยู่ในความทรงจำติดอยู่ในความคิดที่เลวร้ายอยู่ มันจะไม่สามารถทำให้เราเติบโตได้เว้ยเราจะยังอยู่ในกรงขังอยู่ในความคิดในจินตนาการของเราเอง พอเราตัดสินใจว่าเราจะออกมาจากกรงขังคือออกมาจากกับดักของความคิดกับดักในอดีตเราก็จะสามารถเดินทางไปเป็นผู้ใหญ่ได้ในอนาคต การที่วิ่งไปเจอเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนกับว่า เราก็ยังสามารถเจอเพื่อนๆได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันในอนาคต หรือจะเป็นการเจอกันในความทรงจำแล้วก็จะมีเหตุการณ์ special อีกอันหนึ่งก็คือเหตุการณ์ใน prologue ที่วีกระโดดจากนั่งร้านสูงลงไปที่น้ำอันนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ไม่น่าจะเป็นการกระโดดน้ำจริง ๆ ในเรื่อง เป็นสัญลักษณ์ที่ตีความได้2แบบ คือการจมไปอยู่ในเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าการสารภาพผิดกับในความผิดตัวเองทำไป ยอมรับโทษตามกฎหมายพอในฉาก Young Forever ที่ตอนแรกวีกลับหัวอยู่ แล้วก็ค่อยๆกลับหัวกลับมาหาเพื่อนทุกๆคนก็คือวีก็ยอมรับความจริงแล้วว่าไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปวีก็ต้องยอมรับความผิดที่ตัวเองก่อขึ้น แล้วก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปในโลกของความจริง ตามเพื่อนๆไปซะในโลกแห่งความเป็นจริง สุดท้ายแล้ว Young Forever มันก็น่าจะสื่อถึงแนวคิดของ MV ที่เราพูดไปตอนต้นว่าการใช้ชีวิตวัยรุ่นเนี่ยเจอทั้งเหตุการณ์ดีร้ายแล้วก็จะมีเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลืออยู่ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นประโยคเดียวกับชื่ออัลบั้มทั้งหมด The Most Beautiful Moment in Life เป็นการปิดท้ายที่ประทับใจมากทั้งเพลงทั้ง MV สุดท้ายทฤษฎีการวิเคราะห์ของเราคือไม่มีใครตาย เพียงแค่จินออกไปเผชิญโลกแห่งความจริง แล้วทุกคนก็เผชิญโลกแห่งความเป็นจริง ในรูปแบบของตัวเองเท่านั้นเองครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ MV ซีรีส์ของบังทันของมิทูออฟเอง อาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับหลาย ๆ คนบ้างลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย ตรงนี้ก็เป็นความสนุกของ MV ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราติดตามบังทันจนยอมรับเลยว่าเป็นอาร์มี่เพราะซีรีส์ชุดนี้จริง ๆสำหรับใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์ Subscribe กดแชร์ได้นะครับผม อย่าลืมติดตามช anel ของท็อปด้วยนะครับ คลิปใหม่ลงทุกวันพุธนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย